มาโชว์เลยลูก เอาแบบว่าเหมือนที่ลิลลี่ใช้จริงประจำวันลิลลี่ใช้ประมาณไหน
อ่ะ
นี่
ใช้แค่นี้เหรอลูก
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยอย่าเยอะมันจะหมดของยังไม่พอ
อ้าว จะไม่สบายแล้วใช่ไหม ใครสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะปังมากๆเปิดตัว2คืนนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ทั่วฟ้าเมืองไทยคือทุกคนสนใจกันหนักมากนะคะ แล้วก็สามารถที่สั่งซื้อได้เลยนะคะ290 บาทนะคะจะซื้อปลีกก็ได้ก็ทักมากันได้เลยมาดูนะว่าเดี๋ยวจะติดขนไหมมันเป็นดีๆน้ำแตกนะ ตอนทาลงผิวมันจะแตกเป็นน้ำก่อนรอมันแตกเป็นน้ำแล้วเราก็เกลี่ยนะคะพอเกลี่ยพอแห้งเท่านั้นแหละฉันบอกเลยว่าปัง
เปิดใจให้ชีเราแน่เปิดใจให้ชีเราแน่
อยู่ได้ทั้งวัน
เอาละ
นี่ลิลลี่ทาแบบบางไม่วอกนะ ดูนะลิลลี่ดูผิวมีออร่าขึ้นทันทีนะ นี่ดูเลย สวยมากผิวสวยมากลิลลี่ทำแบบนี้หน่อยลูก
ได้แล้ว
นี่แบบนี้ก็ทำแบบนี้
ว้าว
นี่น้องทาข้างนี้นะทุกคนดูหลายคนที่สงสัยว่าผิวคล้ำวอกหรือเปล่าเห็นแล้วใช่ไหมว่าไม่วอกไม่เทา
ไม่วอเออ
เออจริง
เห็นไหมสวยเลย
เนียนเลยลิลลี่เนียนมากแล้วก็คือไม่เนี่ย
เนียน
ไม่ติดขน
ลิลลี่มีขนนะจริงๆแล้วอะ